โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยเนาะวันนี้เราจะมาตำส้มตำกินนะคะมะละกอ ดูนะคะที่นุ้ยบอกมันจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนใช่ไหมคะนี่วันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็วันที่สามแอนวันที่สี่นะคะ เนี่ยค่ะแบ่งปอกนะคะแบ่งปอกเป็นส่วนเป็นส่วนเพราะว่า เราจะกินทีเดียวไม่ได้เพราะมะละกอที่นี่มันก็มันก็ที่นุ้ยอยู่นี่ไม่ถึงกับแพงมากนะคะแต่บางรัฐแพงมากแต่ว่าที่นุ้ยมาอ่าที่นุ้ยแบ่งเพราะว่า ก็ไม่ต้องได้ไปซื้ออีกนะคะเพราะมันไกลอยู่เนาะไปซื้อก็อีกสิบเจ็ดนาทียี่สิบนาทีนะคะต้องไปซื้อช็อปที่มันเป็นของ เอเชียนะ มันก็เลยแบ่งได้เป็นสี่เวลาแต่มะละกอก็ยัง สดอยู่นะคะเพื่อนๆก็เราใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ห่อด้วยกระดาษนะคะมันก็ยังจะสดอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้นุ้ยจะมาตำ อ่า ตำอะไรดีตำซั่วดีกว่าเนาะตำมั่วตำทุกๆอย่างรวมกันนะคะก็จะทำให้ฝรั่งกินด้วยเราจะแบ่งเนาะแบ่งพริกให้เขานะคะเขาอยากกินด้วยนุ้ยจะใส่ปลาร้ารวมไปด้วยนะคะแต่ว่าจะแบ่งเป็นสองส่วนเผ็ดกับไม่เผ็ดนะ <laughs> โอเคขออนุญาต ไอ้สับมะละกอก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วนี่ลูกนึงนี่ตำนี่ทิ้งเลยใช่ไหมคะแต่อยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องประหยัด เพราะมันลำบากมันก็ไม่ถึงกับแพงมากแต่ว่าเราต้องขับรถไปอีกไงคะลำบาก ซื้อมาเยอะก็จะไม่ทันกินก็ซื้อทีละลูกลูกนึงก็กินได้ตั้งสี่เวลานะคะสี่ถึงห้าเวลาก็เป็นอาทิตย์นู่นเลยค่ะ ก็ไม่ได้ตำกินทุกวันเนาะ แล้วแต่เป็นช่วงๆนะคะ เราตำเครื่องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่หมูยอกับกุ้งกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หมูยอเสร็จต่อไปแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ สักแป๊บเนาะ แล้วเราก็จะได้ใส่เส้นมะละกอลงไปตามไปเลยค่ะ อันนี้จะรสเข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเน้นให้ฝรั่งกินจะได้แบบมีความมันของถั่วตัดด้วยนะคะเพื่อน เหมือนกับตำไทยแต่นุ้ยไม่ แต่นุ้ยใส่ปลาร้าด้วยตำพร้อมกับนุ้ยนะคะ แต่นุ้ยค่อยเพิ่มพริกใส่ทีหลังเนาะแล้วก็ตบท้ายด้วยขนมจีนนะคะ ตำมั่วนะคะ ทุกอย่างรวมกันเนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาเสิร์ฟกันเลยนะคะ แบ่งให้ฝรั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะเอาพริกใส่อีกทีนึง แล้วก็จะได้คนอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาส้มตำกันเลยค่ะ What you doing? กะเพราหมูนะคะ เมื่อเช้านี้ทอมยังกินไม่หมดนะคะ
Breakfast.
กะเพราหมูของเมื่อเช้า อืม
Mm.
กินไม่หมด
All right.
อร่อย อร่อย
Mm.
หอมส้มตำจังเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก ก็ใส่ เอ่อ อะไรนะ ใส่ถั่วป่นด้วย อร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะฝรั่งคิดว่าเหม็นเมี่ยงนะคะ กินผักกับเราไม่เป็น เรากินส้มตำแล้วก็เอาผักกลับใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งเอาผักห่อค่ะ <laughs> ห่อส้มตำค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทำเหมือนเมี่ยง <laughs>
Mm.
ทำเหมือนเมี่ยงอะค่ะ อืม ที่จริงเรากินส้มตำเรากินซัวเราก็จะกินขนมจีนแล้วก็เอาผักกลับใส่ทีหลังใช่ไหมคะ แต่ฝรั่งเขาจะห่อนะคะ ห่อเอาผักใส่ <laughs> โอ้ฝรั่ง finish food eat too much นะคะ ปกติทอมไม่กินเยอะขนาดนี้นะคะ อันนี้ข้าวกะเพราหนึ่งจาน ส้มตำหนึ่งจาน อิ่มมากๆ อิ่มมาก
อร่อยมาก
ๆ อร่อยมากๆ อิ่มรู้เลยกับฟู อืม โอเค ไปเก็บผ้า Go to keep your clothes <laughs> หมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ๆ Bye bye.
เออ to go where you go อ๋อซักผ้าคุณหนูนะคะเพื่อนๆ เอาผ้าคุณหนูไปตาก โอ้ ตากผ้าวันนี้แดดจ้าเลยค่ะ Good sun today. อื
I gotta take those off first.
ม อ๋อเก็บผ้าอันเก่าก่อน Yeah, you take off first. เดี๋ยวไปเก็บผ้าอันเก่าก่อนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนาะ ส้มตำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บผ้านะคะ เพราะรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ก็พอดีผ้าเราทันได้แห้งแล้วเนาะ ตอนนี้เก็บผ้าเนาะ ยังไงคลิปนี้เพื่อนๆชอบไหมคะ ก็การใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ในรัฐเท็กซัสนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย ก็ยังไงเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ให้เราด้วยนะคะ อุ้ยเสียงเครื่องบิน โอเค นี่ค่ะผักที่นุ้ยปลูกไว้ ส้มกี่เครือนะคะเพื่อนๆ นี่ อุ้ยอันนี้ต้นนี้ล้มนะคะ โอ้ my god อุ้ยรากแตกแขนงนี้จังเลยค่ะเพื่อนๆดูรากค่ะ อุ้ยดูสิคะ ต้นใหญ่ออกดอกดอกร่วงเลยค่ะเพื่อนๆ มันล้ม นี่นี่จะโชว์ผลผลิตให้ดูนะคะ เป็นลูกแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ด้วยเห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ ใหญ่ด้วยเห็นไหมคะ เป็นดอกเป็นผลผลิตแล้วนะคะ นู่นก็เรียงเป็นแถวไปนู่นเลยค่ะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอเรากันคลิปหน้า ยังไงคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทอมมี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ